So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 656 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 656 วันนี้ก็คือเฉินเจ๋อหย่วนทำ fan club ไทยฟิน ทั้งพูดไทยชัดทั้งชอบขนมไทย แบบนี้ขึ้นแท่นเขยไทยอีกคนแน่ๆค่ะ ค่ะตอนนี้ประเทศไทยมีเฉินเจ๋อหย่วนแล้วล่ะค่ะทุกคน หลังจากที่ fan club ชาวไทยเฝ้ารอคอยมานาน ว่าเมื่อไหร่เฉินเกอร์ของพวกเขาจะได้มาไทยสักที ตอนนี้ความฝันของ fan club ชาวไทยเป็นจริงแล้วล่ะค่ะ เพราะพอเฉินเจ๋อหย่วนได้ขึ้นแท่นเป็น iQIYIIInternationalGlobalAmbassador คนล่าสุด ทาง iQIYI เขาก็จัดให้ทันที โดยการพาเฉินเจ๋อหย่วนมาจัดงาน iQIYI Starship Meet and Greet in Bangkok ที่ไทยค่ะคุณขาแล้วงานนี้เป็นงานเปิดอีกด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วเฉินเจ๋อหย่วนมาไทยหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ แต่ทุกครั้งที่มาจะเป็นมาเที่ยวแบบส่วนตัว มีครั้งนี้แหละค่ะ เป็นครั้งแรกที่เขาจะมาพบปะใกล้ชิดกับ fan club ในรูปแบบงาน Meet and Greet เฉินเจ๋อหยวนเดินทางมาถึงไทยตั้งแต่เมื่อวานก็มี fan club ไปรอรับที่สนามบินกันอย่างเนืองแน่นทำให้เขารู้สึกดีใจกับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของ fan club ชาวไทยมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะงาน Meet and Greet ของเฉินเจ๋อหยวนพี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ในงานทุกๆ คนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปัน ให้พวกเราได้เห็นความหล่อความน่ารักของเฉินเจ๋อหยวนไปด้วยกัน ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของเฉินเจ๋อหยวนในงานนี้กันนะคะ บอกเลยว่าทุกคนจะต้องรักเขามากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะงานนี้นอกจากเขาจะหล่อมากๆแล้ว เขายังพูดไทยชัดแจ๋วอีกต่างหาก แถมยังชอบกินขนมไทยจน acting แรงมากอีกด้วย คือเห็นแล้วอยากจะมอบตำแหน่งเขยไทยให้เขาเลยล่ะคะคุณขา
再来一包放进去 OK 了。
因为用支付宝可以打折。
พูดไทยด้วย讲得好标准，讲得好标准。
ผมเฉินเจ๋อหย่วนครับดีใจที่ได้เจอทุกคน
อ๋อดีใจที่ได้เจอทุกคน
ดีใจที่ได้เจอทุกคน
ครับผมโอเคฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเฉินเจ๋อหย่วนหนึ่งครั้งครับ สวัสดีครับ你好你好
Hold on, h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 old on.
โอเคฮะโอเคฮะทุกคนนะ
สวัสดีครับแฟนๆชาวไทย
พูดไทย ด้วย
So cute, so cute, very cute.
อ่ะ 我教你，我教你เดี๋ยวผมสอนนะน่ารักมากครับน่ารักน่ารักน่ารัก就是可爱มากครับก็คือ非常可爱对对对对
น่ารักมากครับ
น่ารักมากครับ就是
You,
กา กา 可爱
all of you, น่ารักมากครับน่ารักมากครับ
在泰国这边你比较喜欢什么东西？
喜欢
ไทยเสย
喜欢你们，喜欢你们。
我教你，大家教你吧，ทุกคนสอนดีกว่าเนาะโอเคอะไรนะเพลงมีเธอคนเดียวในใจร้องเป็นไหมเป็นเนาะสองวรรคสองวรรคสองประโยคนะ我教你唱了就是这两段อ๋อไม่กล้าเป็นเสียงเลยจริงๆนะมีเธอ跑调了怎么办？跑调了ทุกคนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมเดี๋ยวอยู่ในใจโอเค copy paste เลย就是这个โอเคนะ等一下นะ
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่
对对对，两个มีแต่เธอนะมีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจมีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
มีแต่เธอมี
哈哈，再来一个。มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
มีแต่เธอมีแต่เธอมีแต่เธอหัวใจ
对啊，我给你翻译吗？มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ就是在我心里只有你一个人啊。มีแต่เธอมีแต่เธอ就是只有你只有你ในหัวใจ就是我的心里啊。
มีแต่เธอมีแต่เธอหัวใจ
对啊
หัวใจ
啊，together ไหม together 一起ไหม一起นะโอเค
Three, two, one. มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจใจ
对ประมือเดี๋ยวขอไปเรียนก่อนนะหาเพื่อนให้อาจารย์ไหมคะ你想给อาจารย์找朋友不？给อาจารย์找朋友
啊，
啊，对。
阿赞他那个绝育了，
อ่าน้องปิดระบบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้คำนี้ดีกว่าโอเค对对对
因为他太爱找朋友了。
อ๋อเพราะว่าเขามีเพื่อนเยอะอาจารย์เพื่อนก็เลยปิดกั้นการมองเห็นไปเรียบร้อยแล้ว啊，我就说啊，已经把那个系统关掉了哈，OK ปิดกั้นการมองเห็นไปแล้วนะโอเคได้เลยนะฮะต่อมา
รูปลงหน้าจอเป็นรูปคุณเฉินเจ๋อหวน
ใช่ค่ะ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 
ใช่ครับพี่ยูน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแล้วก็ยัง
OK 的，OK 的
โอเคนะ
，OK
โอเคเนาะโอเคได้เลย
OK。
อันนี้เรียกว่าอะไรนะเจ้าเมี่ยงปลาทูเมี่ยง
เมี่ยงปลาทู
ปลาทู อร่อยมากโอเค对对对很标准很标准โอเค
Next one.
next one 对，这是上面是椰奶啊，对，这个很好吃นะ对，泰兰的 number one นะ这个呢 Thailand number one เลยนะอุ้ยหมดนะหมดเลยหิวจริงนะน่าจะหิว好吃吗？这个也是泰国的特色นะสวยมากอุ้ยรีบเลย这个很好吃对吧？
二哥。
อันนี้อร่อยมากขนมถ้วยขนมถ้วยเจ้าเนี่ย可以他还来不及拍照，所以你可以摆整个动作可以吗？就是让大家拍，然后传到那个的平台。
在这边有没有什么比较流行的动作？
อ่ะอะไรวะที่นี่ที่ไทยมีท่าอะไรที่มันน่ารักน่ารักไหมอันไหนอันนี้เหรอเสร็จแล้วเหรออ่ะ
อ่าโอเค 这边没看到，这边没看到啊。
โอเค แล้วเดี๋ยวต้องยืนนะ 老师的到来，让大家一起度过美好的时刻。ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย 好的，谢谢老师，谢谢老师。那现在先让老师先休息一会会，等一下我们有媒体见的采访。好的，OK ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะให้คุณ
谢谢大家
谢谢大家
，See you。
拜拜。
เอาละฮะบอกเลยนะครับสุดท้ายนะครับทุกคนนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับiQIYIนะฮะที่ได้จัดกิจกรรมแบบ
拜拜拜拜拜拜。
Exclusive พิเศษ iQIYIStarshipMeetandGreet รวมถึง
โอ้ยพ่อคุณพ่อพระเอกหน้าหวานของอีฉันทั้งหล่อทั้งน่ารัก ได้ใจ fan club ชาวไทยไปแบบเต็มๆ พูดไทยก็ชัดแถมชอบกินอาหารไทยอีกต่างหาก แล้วยังมีบอกว่าอยากจะกลับมาที่เมืองไทยอีก แถมชม fan club ชาวไทยอีกด้วยว่าน่ารักเป็นระเบียบเรียบร้อย ปากหวานขนาดนี้ไม่ให้รักไม่ให้หลงได้ยังไงว่าไหมคะทุกคน ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความหล่อความน่ารักของเฉินเจ๋อหยวน ในงาน iQIYIStarshipMeetandGreet in Bangkok มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครดูแล้วมีความรู้สึกมีความคิดเห็นยังไง ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ชมจะเข้าไปอ่านนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้มีพลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ